อรุณสวัสดิ์ทุกคน เอ๋ รู้สึกว่าร้านอาหารจะดูแตกต่างจากปกตินะ แพงอยู่แล้ว เราตกแต่งเป็นพิเศษเลยล่ะ ดูจากมุมนี้แล้วร้านของเราให้บรรยากาศที่ดูอบอุ่นนะ ช่วงนี้ลำบากทุกคนแล้ว มีข่าวดีจะบอก เราระดมทุนได้ครบแล้วด้วย เอ๋เอ๋เอ๋เร็วขนาดนี้เลยเหรอ ก็ใช่นะสิ ทีแรกนึกว่าเป้าหมายนี้จะอยู่ไกลเกินเอื้อมซะอีก ไม่คิดเลยว่าวันนี้จะมาถึงเร็วขนาดนี้ ว่าแต่อาจารย์ใหญ่ ฉันขอถามอะไรหน่อยได้ไหม ไม่ได้เหรอเทเซเล และอาหารของเราจากนี้ไปจะยังเปิดอยู่หรือเปล่า เพราะมีลูกค้ามากมายที่ชอบอาหารของเรา ถ้าปิดกิจการไปแบบนี้ พวกเขาต้องผิดหวังแน่ๆเลย นั่นสิ อาหารคือตัวแทนความทรงจำ แต่ผู้คนมักจะคิดถึงรสชาติที่คุ้นเคย เรื่องนี้ไว้ค่อยว่ากันทีหลังก็แล้วกัน ทุกคนดูนี่ก่อน ว้าว เรือในรูปก็คือเรือสำราญลำใหม่ที่เราเพิ่งซื้อหรอ ใช่แล้ว นี่ก็คือเรือลำสำราญ นี่คือเรือสำราญสุดหรูที่ชื่อว่าเซนเฟย่า โอ้โห สมเป็นอาจารย์ใหญ่จริงๆ ลำใหญ่จัง ดูอลังการจริงๆ ลิเลียอยากเข้าไปอยู่ในห้องชั้นบน หรือต้องสวยมากแน่ๆ โรซาเลียก็อยากอยู่ห้องนั้นเหมือนกัน ลิลิพูดก่อนนะ ห้องนั้นต้องเป็นของลิลิ ต้องเป็นของฉันต่างหาก ไม่งั้นมาดวลกันเลยดีกว่า ลิลิ ใครชนะก็ได้ห้องนั้นไป ห้องนั้นไป ได้เลยลิเลีย ไม่แพ้แน่ อย่าทะเลาะกันเลย แอม เรือสำราญสุดหรูแบบนั้น ไม่ได้มีแค่ห้องเดียวหรอกนะ มีห้องให้พวกเธอเลือกเหลือเฟือ เยี่ยมเลย ถ้าซากุระกับคาเรนว่างอยู่ก็มาด้วยกันสิ จริงเหรอ ดีจังเลย ซากุระ เราไปกันเถอะ ขอบคุณนะอาจารย์ใหญ่ คุณลิต้ากับโดนัลดาวจะมาด้วยหรือเปล่า ฉันชอบขนมหวานอันนั้นมาก และอยากให้คุณลิต้าช่วยสอนวิธีทำ อืม ลิต้าบอกว่าจะมา แต่ตอนนี้ยังติดต่อโดนัลดาวไม่ได้ คิดว่าน่าจะกำลังฝึกอยู่ เดี๋ยวฉันจะลองโทรหาเธออีกครั้งนะ เอาล่ะ ทุกคนไปเก็บข้าวเก็บของกันได้แล้ว เราจะออกเดินทางกันคืนนี้ ไหนลองดูซิว่าจะเอาอะไรไปบ้าง กับตะกับดักปีศาจฮงไก บิสกิตปีศาจฮงไก ไม่รู้ว่าจะเจอปีศาจฮงไกหรือเปล่า เอาของพวกนี้ไปด้วยก็แล้วกัน อ่ะ แล้วก็ต้องเอาอาวุธไปด้วย เกน่า อะไรป้าเทลิ ฉันกำลังจัดกระเป๋าอยู่นี่ไง เขียน่า อืม ป้าเทลิอย่าเร่งสิ อีกเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว เขียน่าตื่นได้แล้ว เอ๊ะ อ่ะ ไฟล็อกเหรอ อ่ะ แล้วเครื่องครัวพวกนั้นล่ะ แล้วก็ขอตกแต่งงานฉลองด้วย หายไปไหนหมดแล้ว หืม ทำไมป้าเทลิดูท่าทางโมโหจัง ดันทำอาหารไปหลับไปซะได้ ซุปเกือบจะไหม้อยู่แล้ว ขออภัยครับ แย่แล้ว ต้องรีบปิด ไม่ต้องห่วงจะปิดเตาแก๊สให้เธอแล้ว ให้ตายเถอะ ตั้งใจหน่อยสิ ขอโทษนะป้าเทนิคราวหน้าฉันจะระวัง ทำให้คนเป็นห่วงตลอดเลยนะนึกแล้วเชียวว่าถ้าปล่อยให้หลานสาวจอมบื้อทำอาหารในครัวตามลำพังต้องไม่ปลอดภัยแน่ ยังดีนะที่ตามมาดู แต่ตอนต้มซุปมันน่าเบื่อนี่นะ พอยืนเฉยๆพอยืนรอเฉยๆก็ง่วงน่ะ งั้นเอาแบบนี้ฉันมีวัตถุดิบอยู่ ฉันจะทำอาหารกับเธอก็แล้วกันดีไหม ดีเลยกัปตัน จะทำอะไรเป็นอาหารหรอ ไม่ต้องรีบร้อน เดี๋ยวเธอก็รู้เอง ยินดีต้อนรับสู่ช่องสอนทำอาหารของฮิโกคุมารุ ฉันคือฮิโกคุมารุเพื่อนเก่าของคุณ กุ๊กกุ๊กช่วงนี้มีเพื่อนหลายๆคนบอกว่าชอบกินฮิโกคุมารุย่างถ่านของร้านอาหารเซฟย่ามาก และอยากรู้วิธีทำ ดังนั้นวันนี้ฉันจะเปิดเผยสูตรลับเฉพาะในการทำฮิโกคุฮิโกคุมารุฮิโกชูมารุย่างถ่านให้ทุกคนได้รู้ ก่อนอื่นต้องล้างฮิโกชูมารุให้สะอาดแล้วใส่ไว้ในภาชนะ จากนั้นเทซอสบาร์บีคิวลงไปและหมักไว้ ยี่สิบ นาที การกวนซอสบาร์บีคิวกับฮิโกชูมารุให้เข้ากันเป็นงานที่ต้องใช้แรง ดังนั้นฉันจะปล่อยให้ชิคฟีนิกซ์เป็นคนจัดการ กุ๊กกุ๊กนี่เป็นจานที่ฉันหมักไว้ล่วงหน้า ให้ให้นำฮิโกชูมารุมาเสียบไม้ ต่อไปให้จุดเตาถ่าน พอร้อนได้ที่ก็วางฮิโกชูมารุลงบนตะแกรงย่าง ถ้าไฟจากถ่านไม่ร้อนพอ สามารถขอให้ชิคฟีนิกซ์กระพือปีกเพื่อพัดไฟให้แรงขึ้นได้ กุ๊กกุ๊กเมื่อฮิโกชูมารุเริ่มกลายเป็นสีเหลืองและผิวเริ่มกรอบ ให้ทาด้วยซอสบาร์บีคิวอีกครั้ง จากนั้นก็เสิร์ฟใส่จานได้ ดูสิคุณผู้ชม มันถึงมาทั้งหอมและหวาน มาทั้งหอมและอร่อย เฮ้ ชิคฟีนิกซ์เจ็บเจ็บนั่นมันของฉันนะ ห้ามกิน เจ็บเจ็บเอาฮิโกชูมารุของฉันขึ้นมา กระตักโอ้เจ็บเจ็บเจ็บอย่าจิกฉันสิ ให้เจ้ากินหมดเลยก็ได้ ถ้าพี่ช่วยฉันด้วย What the fuck โรซ่า จะไปต้องทำแบบนี้จริงๆหรอ ให้อยู่แล้ว แบบนี้สิจะเป็นอาหารที่สร้างสรรค์ ทุกคนต้องประหลาดใจมากแน่ๆพร้อมหรือยังลิลิ อืม ลิเลียพร้อมแล้ว ไมโครเวฟเอ๋ย จงสยบแก่ฉัน ว่าเธอทำอะไรกันอยู่น่ะ ฮิฮิแน่นอนว่าต้องเป็นอาหารจานพิเศษที่ไม่เหมือนใครนะสิ ใช่แล้ว เป็นอาหารสุดสร้างสรรค์ที่พอได้กินเฮ้ยพอได้กินแค่คำเดียวก็ลืมไม่ลงเลยล่ะ อะ ชู่พอแค่นั้นแหละลิลิ มีใครก็ไม่รู้เข้ามาในร้านอาหาร สงสัยจะพยายามแอบฟังสูตรอาหารลับของพวกเรา อ่ะพวกเธอคงยังไม่เคยเจอกันสินะ คนคนนี้คือเลเว่นซึ่งจะมาช่วยงานที่ร้านช่วงนี้ ไม่ต้องห่วงฉันไม่สนใจสูตรอาหารของพวกเธอสองคนหรอก ว่าแต่ไรเดนเมถ้ายังไม่รีบไปเดี๋ยวก็ไม่ทันหรอก จดรายการเครื่องครัวที่ต้องซื้อไว้แล้วหรือยัง อืมเรียบร้อยแล้ว ฉันจะไปเดี๋ยวนี้แหละ โรเซเลียลิเลีย พวกเธอสองคนอย่าทำตัววุ่นวายล่ะ อืมไม่ต้องห่วงหรอกพี่เมย์ เราไม่ใช่เด็กแล้ว ใช่ใช่ฝากของไว้กับเราได้เลยโอ๊ยร้อนร้อนร้อน เวลาจับของร้อนต้องใส่ถุงมือด้วยนะ ฮ่าวางใจไม่ลงจริงๆเอาแบบนี้ก็แล้วกันฉันจะดูแลสองคนนี้เองเธอไปซื้อเครื่องครัวกับคนอื่นเถอะ เอ๊ะ เธอรู้เรื่องเครื่องครัวดีกว่าฉันอยู่แล้วและฉันก็ไม่ได้ชอบช้อปปิ้งสักเท่าไหร่ด้วย ไม่ต้องห่วงเรื่องรับมือกับเด็ก ฉันมีประสบการณ์อยู่แล้ว งั้นก็ฝากเด็กสองคนนี้ด้วยนะอะแล้วก็ เธอไปทำธุระของเธอก่อนเถอะ ฉันรับรองได้ว่าเด็กสองคนนี้ปลอดภัยไร้กังวลสสวัสดีพี่เมย์ ได้เวลาที่เราจะแสดงฝีมือแล้วลิลิของที่อยู่ในหม้อน่าจะเคี่ยวเกือบเสร็จแล้วใช่ไหม หืมดูแล้วยังต้องใช้เวลาอีกสักพักนะ เพราะเธอกำลังทำอาหารอะไรกันอยู่เหรอ นี่น่ะเหรอมันคือ เฮ้เฮ้โรซ่าเนี่ยบอกว่าจะเก็บเป็นความลับไง นั่นสิแอมเพื่อให้คนรู้จักร้านอาหารของเรามากขึ้น แล้วก็เลยวางแผนที่จะไลฟ์สดขณะกินอาหาร ถ้ามีคนดูเยอะเราอาจได้รับออเดอร์เพิ่มก็ได้ถ้าเป็นแบบนั้นกัปตันกับอาจารย์ใหญ่ต้องดีใจมากแน่ๆ ฮิฮิ ถ้าเป็นแบบนั้นกัปตันคงประหลาดใจจนพูดไม่ออกเลยล่ะ แบบนี้เองดูเหมือนพวกเธอสองคนจะเป็นเด็กดีนะ แต่แค่ใส่ปลาลงไปเคี่ยวในหม้อยังเรียกไม่ได้ว่าเป็นอาหารที่สร้างสรรค์หรอกนะ เอ๊ะเอ๊ะทำไมคุณถึงรู้ว่าของที่อยู่ในหม้อคือปลา อาหารพื้นๆแบบนี้ดมดูก็รู้แล้ว แล้วพวกเธอก็ยังไม่ได้ปรุงรสด้วยก็เลยมีกลิ่นคาว จะออกมากระทั่งเรื่องแบบนี้เลยเหรอ หรือว่าคุณเองก็ทำอาหารเก่งเหมือนกัน อย่างโง่โรซ่าเธอลองดูให้ดีๆสิพี่สาวคนนี้ดูท่าทางก็รู้ว่าเป็นแม่ครัวมือโปร ไม่ได้อาจเป็นสุดยอดเชฟในตำนานก็ได้ โอ้งั้นเหรอถ้าอาจารย์โรถ้าอาจารย์เลเว่น ช่วยชี้แนะพวกเราด้วย ขอลาอาจารย์เลเว่น เอ่อ การทำอาหารนั้นแท้จริงแล้วง่ายมากขอแค่ใส่เครื่องปรุงที่เพียงพอมันจะกลายเป็นอาหารที่อร่อย อืมอืมรีบรีบจดเร็วเข้า ส่วนผสมที่ดูเหมือนซับซ้อนมักจะต้องการแค่วิธีการปรุงที่ง่ายที่สุด ซึ่งสูตรโบราณบางสูตรจะช่วยเพิ่มรสชาติที่มีความพิเศษให้กับอาหารได้ งั้นลิเลียจะใส่สูตรลับเพิ่มเข้าไปอีกหน่อย เอ๊ะลิลี่มีสูตรลับด้วยเหรอทำไมฉันไม่รู้มาก่อนเลย อย่างนี้โรซ่าถ้าเธอถ้ารู้ยังจะเรียกว่าสูตรลับอีกเหรอ โอ้สมกับเป็นอาจารย์เลเว่นประสบการณ์ช่ำชอง ช่ำชองจริงๆกินไม่ได้เลยแฮะอาจารย์เลเว่นตอนนี้กินได้หรือยัง อืมส่วนผสมน่าจะสุกแล้ว งั้นฉันจะไปเตรียมกล่องมาเตรียมกล้องวิดีโอโรซ่ากับอาจารย์เลเว่นช่วยตักอาหารใส่จานทีนะ ได้เลย เราทราบพร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว เริ่มได้ทุกเมื่อ งั้นเราเริ่มเลยก็แล้วกันแอม โหไลฟ์สดกันอย่างนี้เลยเหรอ คุณผู้ชมทุกท่าน นี่คือช่วงเวลาอาหารของวอลกเกิล ฉันคือยอดนักชิมชื่อดังโรซาเลีย ส่วนฉันคือเชฟผู้เลื่องชื่อลิเลีย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอขอดูเมนูอาหารบนโต๊ะอีกทีนะ โอเค แซลมอนปกติดี เดี๋ยวไอ้ไม้นั่นไม่น่าใช่นะ ไอ้เพชรนั่นก็ด้วย ไอ้สองสามอย่างนั่นมันคืออะไรกันวะ เดี๋ยว <laughs> มันกินได้เหรอ สิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่ในตอนนี้ คือเมนูที่สร้างที่รังสรรค์ขึ้นมาเป็นพิเศษจานจากร้านเซเฟีย ซึ่งกล่าวได้ว่าเป็นสุดยอดของวงการอาหาร พวกนี้คืออาหารที่เราปรุงด้วยตัวเอง ซึ่งสมบูรณ์แบบทั้งรูป รสกลิ่นสี และยังจะและยังสะอาดถูกหลักอนามัยด้วย ร้านเซเฟียเป็นร้านอาหารสไตล์ฟิวชั่น ซึ่งมีวาเคเรียจากทุกทุกมุมโลกมาทำอาหารให้พวกคุณทุกคน หากคุณผู้ชมสนใจแล้วก็เชิญแวะเวียนมาลองด้วยตัวเองที่ร้านได้เลย แนะนำเสร็จแล้วก็เข้าสู่ช่วงสำคัญกันเลยดีกว่า ฉันหิวแล้ว ก็ได้ต่อไปยอดนักชิมชื่อ ชื่อดังโรซาเลีย ลองชิมให้ดู งำงำ ดูสิคุณผู้ชมใบหน้าของโรซาเลียเต็มเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มแสนสุข รสชาตินี้ โอ้ รสชาตินี้มัน ใช่แล้วรสชาตินี้เรียกได้ว่ามีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร จนทำให้ต้องตะลึง แหวะ มันเคยกินอะไรรสชาติแย่แบบนี้มาก่อนอ่ะเฮ้ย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  งานหยาบ <laughs> เดี๋ยว งานหยาบเฉย เฮ้เราซ่าเรามาคำพูดหน่อย ผู้ชมกำลังดูอยู่นะ ฉฉันไม่เคยกินอะไรอาหารที่อร่อยขนาดนี้มาก่อน แอมคุณผู้ชมทุกท่านไม่ต้องห่วง พวกนี้เป็นแค่ ลูกลูกเล่นที่ช่วยเพิ่มอรรถรสให้กับรายการ นี่นี่นี่เธอใส่ลงไปในอาหารกันแน่ ลิเลียบอกไม่ได้ ถ้าเผยสูตรลับก็ไม่เรียกว่าสูตรลับแล้ว รสชาตินี้มันเกินทนจริงๆอ่ะ เฮ้เธอไม่เธอไม่เป็นไรใช่ไหม เออขออภัยด้วยทางที่เกิดเหตุ ไม่คาดคิดขึ้นนิดหน่อย ไว้เรามาต่อกันตอนหน้านะ เราทราบอดทนหน่อย ไม่ลิลี่อย่าขวางฉันฉันฉันยังกินไหวฉันยังกินไหว เออเออ ไปโรงพยาบาลดีกว่า อะไรวะ <laughs> What the fuck โอ้ยสงสาร